สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ เราจะมาเรียนเรื่องเศษส่วน ก่อนจะเรียนเรื่องเศษส่วน เรามาทำความรู้จักเศษส่วนก่อนนะคะ เศษส่วนมีอยู่หลายหลายประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง เราเรียกเขาว่า เศษส่วนแท้ แบบไหนกันนะที่เรียกว่าเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้ก็คือ ตัวเศษ ตัวเศษ น้อยกว่า ตัวส่วน สรุปแล้วก็คือ มีค่า น้อยกว่าหนึ่งนั่นเอง แบบไหนที่เรียกว่าเศษส่วนแท้ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง เราเรียกว่า ตัวเศษ ตัวเศษ สอง เราเรียกว่าตัวส่วน ตัวเศษคือหนึ่ง มีค่าน้อยกว่าตัวส่วน ซึ่งมีค่าสอง แบบนี้เราก็จะเรียกเขาว่าเศษส่วนแท้ หรืออีกมีอีกอย่างเช่น เศษห้า ส่วนสิบ แบบนี้ก็เรียกว่าเศษส่วนแท้ เพราะว่าตัวเศษ มีค่าเท่ากับห้า ตัวส่วนมีค่าเท่ากับสิบ ห้าน้อยกว่าสิบ ก็จะเป็นเศษส่วนแท้ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เรารู้จักตัวแรกไปแล้วนะ ตัวที่สองเรามาดูนะคะ ตัวที่สอง เศษส่วนตัวที่สอง เศษเกิน เศษเกินเป็นแบบไหน เศษเกินก็คือ เศษเกินก็คือ ตัว ตัวเศษ เท่ากับตัวส่วน อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน ในวงเล็บ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เศษสองส่วนสอง แบบนี้ก็เรียกว่าเศษเกิน เนื่องจากว่าตัวเศษมีค่าสอง ส่วนก็มีค่าสอง สองเท่ากับสอง ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะว่าสองอะไรได้สอง สองเท่าไหร่ได้สอง สอง หนึ่ง หนึ่งอะไรได้หนึ่ง ก็คือเป็นหนึ่ง นะคะ ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษเกินนั่นเอง ยังมีอีกไหม มีอีกค่ะ อ่า เช่น เศษหกส่วนหก แบบนี้ก็เรียกว่าเศษเกิน เนื่องจากตัวเศษมีค่าหก ตัวส่วนก็มีค่าหก เมื่อใดก็ตามที่ตัวเศษกับตัวส่วนมีค่าเท่ากัน เราก็จะเรียกเขาว่าเศษเกิน เศษเกินประเภทที่หนึ่งผ่านไป มาดูเศษเกินประเภทที่สอง เศษเกินประเภทที่สองก็คือ ตัวเศษ มากกว่า ตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วน หรือมันมีค่ามากกว่าหนึ่งนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เศษสามส่วนสอง สามเรียกว่าเศษ สองเรียกว่าส่วน ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน นั่นคือสามมากกว่าสอง เราก็จะเรียกเขาว่าเศษเกิน ยังมีอีก มีอีกมากมายนะคะ หรือจะเป็นอ่ะสมมุติเศษสิบสอง ส่วนสาม แบบนี้เราก็เรียกว่าเศษเกิน เนื่องจากว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวเศษมีค่าเท่ากับสิบสอง ตัวส่วนมีค่าเท่ากับสาม เรารู้จักเศษส่วนมาสอง สองอย่างแล้วนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง เศษส่วนแท้ ตัวที่สอง เศษเกิน ประเภทที่สาม เราจะลากมาเลยนะคะ ประเภทที่สาม ยังมีอีกเหรอคะ เศษส่วนประเภทที่สาม ยังมีอีกค่ะ นั่นก็คือเราจะเรียกเขาว่าจำนวนคละ อ้าว จำนวนคละเป็นแบบไหนกันนะ จำนวนคละก็คือ จำนวนที่ประกอบด้วย จำนวนที่ ประกอบด้วย จำนวนนับ และ เศษส่วนแท้ อยู่ด้วยกันสองประเภทเลย มีทั้งจำนวนนับและก็เศษส่วนแท้ จำนวนนับคือจำนวนแบบไหน จำนวนนับก็คือจำนวนที่ สามารถนับได้ เริ่มที่หนึ่ง อ่า เริ่มที่หนึ่ง บางคนบอกว่า เอ้า ทำไมศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับ เด็กๆลองหยิบส้มขึ้นมาศูนย์ผล เด็กๆมองเห็นส้มไหมคะ ถ้ามองไม่เห็นเด็กๆสามารถนับมันได้ไหม นับไม่ได้ ดังนั้นจำนวนนับก็คือมีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไป คุณครูบอกว่าเอาหยิบหยิบดินสอขึ้นมาหนึ่งแท่งสิ นักเรียนก็หยิบขึ้นมาหนึ่งแท่ง สามารถนับได้ไหม นับได้เนื่องจากเราสามารถมองเห็น ดังนั้นไม่ต้องบอกว่าศูนย์คือจำนวนนับนะคะ จำนวนนับเริ่มต้นที่หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เรามายกตัวอย่างจำนวนคละ อย่างเช่น สามเศษหนึ่งส่วนสอง วิธีอ่านจำนวนคละ อ่านว่า สาม เศษ หนึ่ง ส่วนสอง เรามาดูนะคะ ตัวข้างหน้าเราเรียกเขาว่าจำนวนนับ และตัวหลังเราเรียกเขาว่า เศษส่วนแท้ เราคงจำได้แล้วนะว่าเศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เมื่อสองประเภทมาอยู่ด้วยกันเราจะเรียกเขาว่าจำนวนคละ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจเรื่องเศษส่วน เศษส่วนแบ่งออกเป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน และก็จำนวนคละ จากนั้นเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เราได้ศึกษามา ว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน คุณครูมี คุณครูมีเศษส่วนให้นักเรียน ให้นักเรียนตอบนะคะ คุณครูมีเศษสามส่วนสี่ เศษหกส่วนหก เศษแปดส่วนเก้า เศษสิบห้าส่วนสิบห้า เศษสิบสองส่วนสิบ เศษยี่สิบห้าส่วนสิบห้า เศษสิบส่วนสิบสอง เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย เศษสิบห้าส่วนเจ็ด เอาเท่านี้ก่อน แล้วครูก็มีให้นักเรียนนำเศษส่วนเหล่านี้มาตอบลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษส่วน ที่น้อยกว่าหนึ่ง เอ๊ะ เศษส่วนไหนนะที่น้อยกว่าหนึ่ง เราจะเรียกชื่อมันว่าอะไรคะ เศษอะไรคะ เศษส่วนแท้นั่นเอง ข้อสอง เศษส่วน ที่เท่ากับหนึ่ง เศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งชื่อของเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เศษเกิน ข้อสาม เศษส่วน ที่มากกว่าหนึ่ง เศษส่วนที่มากกว่าหนึ่ง นั่นก็คือเศษเกินประเภทที่สองนั่นเอง เด็กๆลองมาเติมนะคะ เรามาดูตัวแรก เศษสามส่วนสี่ ตัวเศษคือสาม ตัวส่วนคือสี่ แบบนี้เราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ ตอบได้แล้วหนึ่งตัว มาดูตัวที่สอง ตัวเศษเท่ากับหก ตัวส่วนเท่ากับหก หกส่วนหกก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ซึ่งเป็นเศษเกินประเภทที่หนึ่งนั่นเอง เศษหกส่วนหก มาดูตัวที่สองนะคะ ตัวที่สาม เศษแปดส่วนเก้า แปดน้อยกว่าเก้า ก็คือเศษส่วนที่มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง หรือเรียกเขาว่าเศษส่วนแท้นั่นเอง เศษสิบห้าส่วนสิบห้าตัวเศษเท่ากับตัวส่วน นั่นก็คือเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งหรือเรียกง่ายๆคือ เศษเกินนั่นเองนะคะ มาดูข้อถัดไป เศษสิบสองส่วนสิบ ตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนเมื่อมีค่ามากกว่าตัวส่วนแน่นอนเราเรียกเขาว่าเศษเกิน ที่มีส่วนเศษส่วนมากกว่าหนึ่ง นะคะ เศษสิบสองส่วนสิบ ดูเศษส่วนถัดไปเศษยี่สิบห้าส่วนสิบห้าตัวเศษคือยี่สิบห้า ตัวส่วนคือสิบห้าเศษมากกว่าส่วน ก็ต้องเป็นเศษเกินเศษเกินประเภทไหนเศษเกินที่เศษส่วนมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไป เศษสิบ ส่วนสิบสองตัวเศษมีค่าสิบตัวส่วนมีค่าสิบสอง ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นั่นก็คือ เศษส่วนแท้หรือเศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งนะคะ เศษส่วนถัดไป เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนั่นก็คือเป็นเศษเกินที่เศษส่วนเท่ากับหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายของเราเศษสิบห้าส่วนเจ็ด ตัวเศษเป็นสิบห้าตัวส่วนเป็นเจ็ดเศษมากกว่าส่วนเราเรียกเขาว่าเศษเกินที่เศษเศษส่วนมากกว่าหนึ่งนั่นเอง เรามาดู ข้อสามนะคะเศษส่วนที่มากกว่าหนึ่งคือเศษเกินถ้าเขียนแบบนี้เราจะเรียกว่าเศษเกินเราจะสามารถนำเศษเกินมาทำเป็นจำนวนคละได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้ในคลิปถัดไปว่า เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเราทำอย่างไร สำหรับในวันนี้ เราได้รู้จักเรื่องของเศษส่วนซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทนั่นคือเศษส่วนแท้มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง ตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วนเรียกว่าเศษส่วนแท้ส่วนเศษเกินของเราจะมีอยู่สองประเภทเศษเกินประเภทที่หนึ่งก็คือ มันมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นก็คือ ตัวเศษ เท่ากับตัวส่วน แบบนี้เราก็เรียกเขาว่าเศษเกินเหมือนกันนะคะเศษเกินประเภทที่สอง ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ซึ่งมันจะมีค่ามากกว่าหนึ่งเมื่อเราหารออกมามันจะมีค่ามากกว่าหนึ่ง และเศษส่วนประเภทสุดท้ายของเราก็คือจำนวนคละจำนวนคละเขียนในรูปของจำนวนนับและก็เศษส่วนแท้ เอามาเขียนชิดกัน แต่ถ้าเราจะเขียนในรูปการกระจายก็คือสามบวกเศษหนึ่งส่วนสอง แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ พอเท่านี้ก่อน คลิปถัดไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบวกเศษส่วนประเภทต่างๆนะคะ ขอให้นักเรียนกดติดตามคลิปของครูไปเรื่อยๆนะคะกว่าจะเปิดเทอมเปิดเทอมมานักเรียนก็ได้เรียนเนื้อหาถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ